ดูสิคะ คิวยาวมาก ยาวเวอร์เลยอะ คือคุณดูดิ เออ ใครจะไปรอไหว นี่ นี่ เขาให้ยืนกันสองเมตรนะจ๊ะ เออ โคตรยาวเลย ดูนี่ ยาวออกมา โอ้แม่เจ้า โอ้ my god look at it baby that's crazy look โอ้แม่เจ้า ตกใจเอาหมดเลย ยาวอะไรขนาดนี้ นี่คือภาพบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวไม่เป็นไรหาร้านอื่น ดูที่คนไม่เยอะนะ มันจะต้องออกเช้าๆว่าถ้าออกสายมันก็เป็นแบบนี้แหละ คนมันก็เยอะเป็นธรรมดานะคะ ข้าวของหมด แล้วตอนเนี้ยใครจะไปมีเงินที่จะซื้อตุนเยอะๆ เหมือนช่วงแรกๆนะคะ ก็คือคือบางท่านที่ถามเนี่ยของในอังกฤษเนี่ย ช่วงเนี้ยขาดไหม มีเต็มเพียบเลยค่ะ มีขายหมดทุกอย่างแล้วแหละ แต่เพียงแต่คนจะมีกำลังซื้อหรือเปล่านะคะ อืม ก็เลยต้องมาต่อคิวยาวยาวกัน นะจ๊ะ เว้นช่องว่างห่างกันสองเมตร โอเคค่ะ เดี๋ยวให้เชฟทอมเป็นคนลงไปซื้อของนะคะแชมรออยู่บนรถจ้ะ อะค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะ ให้เชฟทอมเขาลงไปซื้อของแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่านะคะ ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะจะมาอัพนะคะ ข่าวล่าสุดเนี่ยนะเมื่อวันอังคารนะคะที่ เจ็ด เมษายนนะคะ ทางเพจ ยู เค in Thailand นะคะ หรือว่าเป็นเพจของทางสถานทูตอังกฤษนะคะ ประจำประเทศไทยนะคะ ท่านทูตเนี่ยนะได้มาเอ่อออกคลิปนะคะ ผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียนะคะแล้วก็มีการอัพลงในเพจนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยสถานการณ์เนี่ยเนี่ยนะคะก็คือเอ่อออกมาพูดนะคะออกมา กล่าวเพื่อเอ่อบอกให้คนอังกฤษนะคะที่อยู่ไทยนะคะ ถ้าคุณคิดจะกลับประเทศอังกฤษเนี่ยให้รีบกลับซะนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยข่าวเนี่ยคือ คือรัฐบาลอังกฤษเนี่ยเขาประกาศไปนานแล้วนะคะ หลายวันแล้วด้วยแหละนะบอกให้คนอังกฤษไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนทั่วทุกมุมโลกเนี่ยเรียกกลับประเทศนะจ๊ะ แต่เนื่องจากว่าเนี่ยที่ประเทศไทยเนี่ยนะคะก็มี คนอังกฤษนะคะอยู่เยอะนะคะบางคนเนี่ยมีบ้านนะคะอยู่ที่นั่นมีครอบครัวอยู่ที่นั่นหรือว่าเป็นเศรษฐีอังกฤษนะคะอย่างเพื่อนแซมอย่างเนี้ยนะจะมีเพื่อนบางคนนะคะ ที่แบบว่ามีบ้านอยู่ที่เกาะสมุยมีบ้านอยู่ที่นะคะพัทยามีบ้านอยู่เชียงใหม่ที่แบบหลังเบลเลอร์หลังใหญ่โตเป็นแบบว่าเศรษฐีอังกฤษเลยแล้วเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เอ่อประเทศไทยนะคะเนี่ยแหละนะคะก็ไม่ใช่แค่พวกเศรษฐีอย่างเดียวหรอกนะคะก็คือทุกๆคนนะคะคนอังกฤษซึ่งเป็นที่ทราบกันเนี่ยคนอังกฤษที่อยู่ที่ไทยเนี่ยนะไม่ใช่ฝรั่งอังกฤษทุกคนจะรวยนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะทางท่านทูตเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณจะกลับมาแล้วถ้าเกิดว่านะคะบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเงินนะจ๊ะคุณก็สามารถที่จะติดต่อไปได้ทางอีเมลนะคะท่านผู้ชมค่ะก็เขาก็มีอีเมลนะคะซึ่งรัฐบาลอังกฤษเนี่ยเขาตั้งงบเวลาก็คือเขาบอกให้คนเขาเนี่ยกลับประเทศนะคะอย่าปล่อยให้บอกว่าเฮ้ยสมมติว่าถ้าเกิดว่าไทยปิดทุกอย่างปิดน่านฟ้าหมดนะคะตอนนี้ยังมีบางสายการบินที่ที่ยังบินอยู่นะคะแต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาปิดทุกอย่างเมื่อไหร่เนี่ยนะคะคุณขาทีนี้ก็จะมีปัญหานะคะนั่นก็คือคนอังกฤษที่ค้างตึ้งอยู่ที่นั้นเนี่ยที่เมืองไทยเนี่ยจะทำยังไงนะคะท่านผู้ชมนะอ่าตามอีเมลนี้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวฉันจะแปะไว้ให้นะคะก็จะให้ดูคลิปนะคะสักแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
If you are looking to go back to the U K in the near future, I encourage you to do so now. Despite the restrictions, there are commercial options available to fly out of Bangkok back to the U K, either direct or via third country. We know, for example, that this morning's E V A Airlines flight to London left with one hundred and twenty empty seats.
อ่ะนะคะอีว่าแอร์เนี่ยสายการบินที่ท่านทูตพูดเนี่ยนะคือเอ่อเพื่อนแชมนะคะที่อยู่ที่เกาะสมุยอ่ะเออก็คือได้คุยกันนะคะก็คือไอไอไอตอนที่เขาอยู่ที่สนามบินนะคะสุวรรณภูมิเนี่ยนะแชมก็ได้โทรคุยกันเพราะว่าเขาตัดสินใจที่จะเลือกเดินทางกลับมาอังกฤษนะคะด้วยเหตุผลเนี่ยที่ว่าเออเขาไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่ไทยนะคะต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วเขาก็กลัวในเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าเขาไม่ได้มีครอบครัวหรือว่าไม่ได้มีอะไรแต่ว่าบ้านหลังใหญ่โตเบ้อเร่อเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าในภาวะอย่างเนี้ยมันเป็นภาวะสงครามนะคะถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจไม่ดีอะไรไม่ดีนะคะทุกอย่างเออคอลลับหมดเนี่ยคนไม่มีเงินคนไม่มีรายได้เนี่ยนะคุณคิดดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยทิ้งบ้านไว้ที่นั่นก่อนนะคะแล้วก็กลับมาที่อังกฤษเนี่ยเขาเออบินมาเที่ยวที่ท่านทูตบอกเนี่ยนะ
Uh, so I, I know I'm glad to be back here now. I, I made that decision and I'm here.
และนั่นก็คือความคิดเห็นนะคะของเพื่อนแชมป์ที่อยู่ที่ประเทศไทยนะคะบ้านหลังเบลเลอร์เลยแล้วก็เลยตัดสินใจที่จะกลับมาที่อังกฤษนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้มีครอบครัวอะไรถ้าอยู่ที่ไทยคือคุณหลังเบลเลอร์ขนาดนั้นเราก็เข้าใจเขาใช่ปะเจ็บป่วยขึ้นมาทำยังไงเขาก็กลัวเป็นธรรมดานะคะตอนแรกอ่ะเราก็บอกเขาถามเขานะว่าเฮ้ยคุณจะกลับมาที่อังกฤษหรือเปล่าตอนที่รัฐบาลประกาศมาหลายวันแล้วนะคะนานนานแล้วแหละสักพักหนึ่งนะคะที่รัฐบาลออกมาเรียกให้คนนะคะอังกฤษนะสัญชาติบริติชเนี่ยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเนี่ยที่กำลังท่องเที่ยวเดินทางหรือว่าใช้ชีวิตอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะเดินทางกลับอังกฤษให้รีบกลับจะต้องมีคนอังกฤษหลายคนด้วยกันนะคะที่ คิดแบบเดียวกับแชมป์ว่าณ moment นี้ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินไม่พร้อม คุณมีเงินไม่พอเนี่ยคือคุณเจ็บป่วยเป็นอะไรตายขึ้นมา ถ้าเกิดว่าอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย คุณไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยคือคือมันจะเป็นภาระของหลาย ๆ คนนะคะ โดยเฉพาะเป็นอาจจะเป็นภาระของแฟนคุณภรรยาคุณ ถ้าคุณไม่ได้มีเงินเลยนะคะ เขาเหล่านั้นเนี่ยจะต้องเออคิดแล้วแหละเฮ้ยณ moment นี้เนี่ยสิ่งไหนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่การตัดสินใจนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนอังกฤษเขาตัดสินใจที่จะเลือกเดินทางกลับมาอังกฤษเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเขากลับมาเนี่ยเขาก็ยังยังอยู่ในระบบนะคะ ยังอยู่ใน system ของที่นี่นะคะเขาสามารถที่จะเคลมนู่นเคลมนี่เคลมนั่นได้ถ้าเขาไม่มีเงินนะคะ แต่ถ้าเขาอยู่นู่นอะไรบ้างที่เขาสามารถเคลมได้ อาจจะอยู่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นฝรั่งรวยฝรั่งมีตังหรือว่าภรรยารวยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ฝรั่งทุกคนนะจ๊ะที่รวยที่มีตังนะคะณ moment นี้ก็คือโอเคนะคะ กลับได้ดีที่สุด
If all of those are future-proofed and you're confident that you have a good plan, then good luck to you. If not, please take the opportunity now to leave for the U K. We will try and continue to keep uh, our website updated, our travel advice updated with everything we know about the latest restrictions being imposed around Thailand. It is a fast-moving situation, so please keep an eye on that.
เอ่อทางนะคะสถานทูตเอ่ออังกฤษประจำประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดนะคะ ก็ไปติดตามได้นะคะที่ ยู เค in Thailand นะคะเพจนี้ถือว่าเป็นเพจที่จะได้ช่วยกันแชร์นะคะ ใครที่มีแฟนเป็นคนอังกฤษที่อยู่ที่ประเทศไทยใครที่มีเพื่อนเป็นคนอังกฤษเนี่ยนะแชร์แชร์แชร์ให้เขาได้เห็นนะคะท่านผู้ชมเนาะนะสุดท้ายแล้วก็นะคะฝากทุกๆคนหรือกันนะ moment นี้ว่าเฮ้ยไม่ต้องคุณไม่ต้องกัดกันไปกัดกันมานะคะ โอเคนะคะ ถึงแม้ว่าเออประเทศไหนๆก็แล้วแต่ที่คุณอยู่เนี่ยอาจจะดีกว่าประเทศคนอื่นๆนะคะ ก็ไม่ใช่ moment ที่เราจะต้องมานั่งยกตนข่มท่านส่งกำลังใจให้กันดีกว่าค่ะนะคะ สำหรับนะบ้านไหนประเทศไหนอิตาลีเขาจะทำยังไง อังกฤษเขาจะทำยังไง ฝรั่งเศสเขาจะทำยังไง เยอรมนีเขาจะทำยังไงนะคะ อเมริกันเขาจะทำยังไง นั่นมันก็เรื่องของประเทศเขา ถ้าเราไม่ได้อยู่ในประเทศเขานะคะการที่เราไปเอ่อ criticize ระบบการแพทย์ระบบสาธารณสุขเนี่ยสำหรับฉันชำนองแล้วมันไม่แฟร์นะคะ ทุกๆคนเห็นใจคนตายเหมือนกันทั้งนั้นนะคะ แต่คุณก็ต้องดูด้วยนะคะ ไม่ใช่คุณไปด่าหมอด่าพยาบาลของชาติอื่นๆ นั่นคือสิ่งผิดนะจ๊ะณ moment นี้บอกแล้วส่งกำลังใจให้กันดีที่สุดนะคะเนาะไม่ใช่มาแขวะกันไปแขวะกันมานะคะอุ้ยกูดีกว่ามึงนะคะ มึงอ่ะโอ้โหอย่าเอาความเกลียดชังนะคะ อย่าเอาความคับแค้นในใจเนี่ย มา เป็นดราม่าของสังคมนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะสิ่งที่ลูกหลานของคุณเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยเด็กไอเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอย่างคุณถ้าเกิดว่าคุณอยู่ได้ถึงอือหือคุณคุณคนเราจะรู้ว่าอยู่ได้กี่ปีเดี๋ยวก็ตายใช่ปะเออแต่ถ้าเกิดว่าเด็กรุ่นต่อไปเนี่ยมาเรียนรู้อะไรผิดๆนะคะสอนให้เด็กรุ่นใหม่มีอคตินะคะต่อชาตินู้นชาตินี้คือลองนึกดูสิประเทศชาติจะเป็นยังไงนะคะถ้าเกิดว่าเด็กรุ่นใหม่โตมาพร้อมอคติชาตินู้นแม่งลบกับกูชาตินี้แม่งมึงลบกับกูโนจ้าหมดยุคไปแล้วนะจ๊ะเต่าล้านปีค่ะกบดินฝังเลยนะคะแค่นั้นจุดไฟด้วยนะจ๊ะโอเคค่ะวันนี้ลาแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนอีกเช่นเดิมนะคะคุณหมอคุณพยาบาลทั่วทุกที่อยู่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะทุกๆหน่วยงานนะจ๊ะเพื่อนๆค่ะโอเคนะสำหรับใครที่ว่างนักนะคะช่วงนี้ก็นะบางคนเนี่ยโอ้โหเก่งจังเลยโซเชียลเนี่ยแต่ว่างานอาสาแม่งไม่เคยทำเลยนะคะก็จับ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 อย่างเดียวเนี่ยเออนะถ้าคุณว่างใครว่างนะคะแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่นะคะ frontline เนี่ยเขาเหนื่อยแค่ไหนหมอพยาบาลเหนื่อยแค่ไหนอาสาสมัครเหนื่อยแค่ไหน ไปสมัครเป็นอาสาสมัครนะคะแค่นั้นแหละแล้วคุณจะรู้ว่าเหนื่อยแค่ไหน โอเคเนาะแล้วก็ไม่ต้องพูดมากนะคะก็เนาะคนเราอะคอมเมนต์คอมเมนต์ได้นะคะว่าก็ว่าได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่ลงมือทำอะคุณไม่รู้หรอกค่ะ no จ้ะนะจ๊ะเก่งจริงก็ลงมือทำแต่อย่าเก่งแต่ปาก
Finish?
Finish ค่ะ
What is that bloody mental laugh? <laughs>
อะไรเชฟทอม ไปละค่ะ Love you all นะคะ